สวัสดีจ้า วันนี้เมนูไข่ดาวเค็ม ก็คือ ทางเราจะดองไข่เค็มนะคะ ปกติจะต้มเป็นไข่เค็มประมาณสิบห้าวัน แต่ถ้าไข่ดาวเนี่ย เราจะใช้ดองประมาณสิบวัน หรือ หรือก็แล้วแต่ว่าจะเอาเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ สวยมาก สวยงามมาก เราก็ทอดไปจนเหลืองตามที่เราต้องการนะคะ บางคนก็กรอบมาก กรอบน้อย เหลืองมาก เหลืองน้อย อะไรเงี้ย ก็คือดูตามที่เราต้องการ ไฟก็เป็นปานกลางนะคะ ปกติ อันนี้อีกสักพักก็พอแล้ว เหลืองแล้ว เป็นที่ชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย อย่าลืมติดตามช่องเก๋ Channel นะคะ วันนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีจ้า